ภาวะการอักเสบในร่างกาย หลายคนก็จะคิดว่าก็กินยาแก้อักเสบแล้วก็หาย จริงๆแล้วมันง่ายแบบนั้นไหมคะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยครับ การที่เราทานยาแก้อักเสบจะเปรียบเสมือนกับการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ การทานยาตัวเนี้ยก็จะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่กลไกสำคัญจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การแก้ไขปลายเหตุเพียงอย่างเดียว นั้นการแก้ไขที่ต้นเหตุจริงๆก็คือการส่งเสริมให้เซลล์ที่กำลังเกิดการอักเสบส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆเซลล์ที่เป็นกลุ่มของภูมิคุ้มกันของเรา เพื่อที่จะ protect เซลล์ตัวนี้ทำให้เซลล์เนี่ยถูกซ่อมแซมจากต้นเหตุได้รับการคูณ2ด้วยการทานยาปฏิชีวนะ อย่างนี้จะเป็นการที่ถูกต้องที่สุดครับ
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือเราจะป้องกันการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายได้ ด้วยการเสริมภูมิของร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อต่อสู้กับภาวะที่จะเกิดการอักเสบต่อไปได้ในร่างกายของเรา